เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อย่างทางเยสเปอร์ รินสตอม มิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์ก เมื่อเขาตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลของเรา และเลือกย้ายไปอยู่กับทางอาซูรานาโปลีในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีแทนด้วยสนนราคา 30 ล้านยูโร ล่าสุดตัวของดาวเตะวัย 23 ปีเองก็ออกมายอมรับว่าอันที่จริงแล้วเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ด้วยซ้ำ แต่การที่เขาต้องตอบปฏิเสธโอกาสเพื่อย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ก็เป็นเพราะการประเมินสถานการณ์แล้วว่าหากย้ายมาเป็นลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปมันมีโอกาสที่เขาจะตกเป็นตัวสำรองมากกว่า และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้เจ้าตัวเลือกไปอยู่กับทางนาโปลีแทน ลิเวอร์พูลคือสโมสรในดวงใจของผมเลยนะ ลินสตอมกล่าว อันที่จริงแล้วต้องบอกว่าผมเองเป็นแฟนบอลของพวกเขาด้วย ดังนั้นมันคงจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดไปเลย หากผมได้ย้ายไปอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมต้องนำมาประเมินร่วมกันก็คือ หากผมตัดสินใจไปเช่นนั้น มันจะเป็นการย้ายทีมที่ชาญฉลาดสำหรับตัวของผมเองหรือไม่อย่างไรกัน มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมต้องเอามาคิดด้วย เพราะหากผมย้ายไปแล้วเกิดผมไม่ได้ลงสนามขึ้นมา ผมก็คิดว่าผมคงติดตามดูพวกเขาผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์เสียดีกว่า จากนั้นก็ใช้โอกาสเหล่านั้นไปลงเล่นให้กับสโมสรอื่นแทน ในตอนนี้ผมมองว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงอายุที่จำเป็นจะต้องได้รับโอกาสการลงสนาม นี่คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงมองว่าการย้ายมาอยู่กับนาโปลีจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวของผมเอง นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดของโลก และพวกเขาก็บอกกับผมเองด้วยว่าผมจะมีโอกาสมากมายในการลงสนาม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกมาอยู่ที่นี่แทนที่จะเป็นลิเวอร์พูล เรามาลุยกันเลยกับข่าวต่อไป ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เขาเพิ่งจะลงสนามเป็นตัวจริงช่วยทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ามาได้แบบขาดลอยถึง 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นเป็นเกมแรกที่เขาได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมของเราลงสนามด้วย และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น กับการทำไป1แอสซิสต์ให้กับประตูเบิกร่องของทางโดมินิกโซบอสไลตั้งแต่ต้นเกม อย่างไรก็ตามอาโนก็อยู่ในสนามไม่ครบ 90 นาที เมื่อเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 71 ของการแข่งขัน เพื่อเปิดทางให้กับทางจาเรลคอนซาปากหลังดาวรุ่งลงไปทำหน้าที่แทน หลังเกมดังกล่าวเยอร์เกนครอปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมายอมรับว่าอาโนมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงตามรบกวนเขา แต่เจ้าตัวก็เชื่อว่ามันไม่ใช่อาการที่รุนแรงอะไรมากนัก ทว่าล่าสุดตัวของอาโนเองก็ตัดสินใจถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ ซึ่งมีโปรแกรมลงฟาดแข้งกับทีมชาติยูเครน และทีมชาติสกอตแลนด์ตามลำดับในช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้ ทั้งที่ในตอนแรกเขาร่วมเดินทางไปสมทบกับทีมของทางเกรตเซาเกตแล้วด้วยซ้ำไป แต่เจ้าตัวก็มองว่าไม่อยากเสี่ยงกับปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำเพิ่มเติม จึงเลือกถอนตัวออกมาดังกล่าว แน่นอนว่ามันย่อมจะส่งผลดีทางอ้อมสำหรับสโมสรของเรา ให้ตัวของอาโนได้มีเวลาพักฟื้นร่างกาย และเรียกความฟิตของเขากลับมาอย่างเต็มที่ ก่อนจะสามารถกลับมาช่วยทีมของเราได้อีกครั้งในช่วงหลังพักเบรกทีมชาติ มาพูดถึงเรื่องราวที่พัวพันระหว่างนักเตะของทีมเรากับทีมชาติของพวกเขากันไปแล้ว ข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจของทางไรอันกราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ตัวใหม่ป้ายแดงของทีมเรา ที่เพิ่งจะย้ายจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยสนนราคา 40 ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว 34.2 ล้านปอนด์ มาเขาก็ถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน 21 ปีในช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้ด้วย แต่ตัวของกราเวนเบิร์ชเองก็ได้ตอบปฏิเสธโอกาสดังกล่าวไป หลังจากเขาต้องการอยู่ฝึกซ้อมกับสโมสรเพื่อทำความคุ้นเคยกับลิเวอร์พูลหลังเพิ่งย้ายทีมมาใหม่ และเจ้าตัวก็ต้องการจะใช้โอกาสดังกล่าวในการเรียนรู้แท็กติกและทำความเข้าใจสำหรับเกมการเล่นให้กับทีมของทางเยอร์เกนครอป แน่นอนว่านั่นย่อมจะได้ใจบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายที่กราเวนเบิร์ชหันมาให้ความสำคัญกับสโมสรของเรามาเป็นอันดับแรกเช่นนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามมันก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับทางมิเชลไรซิเกอร์นายใหญ่ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ที่ได้ออกมาฟาดงวงฟาดงาใส่ตัวของนักเตะแทบจะทันทีหลังการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของเขา ผมไม่ชอบเลยนะ กับการที่ไรอันกราเวนเบิร์ชเลือกจะอยู่กับลิเวอร์พูลและไม่มาเล่นให้กับทีมชาติแบบนี้ไรซิเกอร์กล่าว ผมบอกให้เขารับทราบถึงประเด็นนี้ไปแล้วด้วย หากคุณมีโอกาสมาเล่นให้กับทีมชาติ คุณต้องรับมันไว้ด้วยใจ คุณจะต้องไม่คิดถึงเอาตัวเองมาก่อนแบบนี้นะ ทั้งนี้เมื่อนักข่าวสอบถามต่อไปว่าแล้วกราเวนเบิร์ชจะยังคงมีอนาคตในทีมชาติหรือไม่อย่างไร ไรซิเกอร์ก็ได้กล่าวต่อไปว่า แล้วเราจะได้เห็นกัน แต่ผมต้องการนักเตะที่อยากเล่นให้กับทีมชาติของเราด้วยหัวใจของพวกเขา การลงเล่นให้กับทีมชาติถือเป็นเรื่องที่มีเกียรติ คุณต้องให้ใจกับทีมชาติ มันคือเกียรติยศที่คุณจะสามารถทำได้ คุณต้องต่อสู้เพื่อทีมชาติของคุณ แล้วคนทั้งประเทศจะหนุนหลังคุณ หากคุณเลือกอยู่กับสโมสร มันจะมีคนแค่ส่วนเดียวจากเมืองที่หนุนหลังคุณเท่านั้น ผมหวังว่าไรอันกราเวนเบิร์ชจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้นะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติ แต่เขาจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของเรา ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางเยอร์เกนคล็อปกับสถิติที่น่าทึ่งสำหรับตัวเขาเองกันบ้างดีกว่า เมื่อการคุมทีมลงสนามเจอกับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้คล็อปสร้างอีกหนึ่งสถิติการคุมทีมลิเวอร์พูลครบเกมที่ 300 พอดิบพอดีสำหรับศึกพรีเมียร์ลีก เขาเข้ามากุมบังเหียนที่แอนฟิลด์เป็นครั้งแรกย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมในปี 2015 โดยเก็บสถิติคว้าชัยชนะได้มากถึง 188 นัด สะดุดเสมอไปเพียงแค่ 69 นัด และแพ้ไปเพียงแค่ 43 เกม อย่างไรก็ตามเขาได้สร้างอีกหนึ่งสถิติให้เกิดขึ้นด้วย เมื่อการคว้าชัยชนะได้ถึง 188 เกม จากการคุมทีม 300 นัดแรก จึงทำให้คล็อปขึ้นหิ้งเป็นกุนซือที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ตลอดกาลสำหรับการคุมทีม 300 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกจะเป็นรองก็เพียงแค่ทางโจเซ่ มูรินโญ่อดีตกุนซือระดับตำนานของเชลซีที่ทำสถิติเอาไว้มากกว่าเขาเพียงแค่เกมเดียวที่ 189 นัด อย่างไรก็ตามหากเรามาเจาะลึกลงไปในสถิติดังกล่าวจะพบว่าคล็อปเหนือกว่าบรมกุนซือระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกอีกหลายท่านที่ต่างก็เก็บชัยชนะในช่วง 300 เกมแรกได้น้อยกว่าเขาด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตบรมกุนซือของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าชัยชนะไปได้ 183 นัด และอาร์เซนเวนเกอร์อดีตกุนซือระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เก็บชัยไปได้ 180 เกม เรามาลุยกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งในสื่อแทบทุกสำนักประจำเช้าวันนี้กับเรื่องความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ เมื่อลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลถึง 150 ล้านปอนด์ที่อัลเอติฮัดยื่นมาให้ทีมของเราพิจารณาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากซาเวโซเฮโคนักข่าวคนดังของ Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าอัลเอติฮัดจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่ในสัปดาห์นี้หลังตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุโปรลีกยังคงเปิดไปถึงวันที่ 7 กันยายน จุดยืนของลิเวอร์พูลก็คือนักเตะไม่ได้มีไว้ขายและเขาก็ยังเหลือสัญญาอีก 2 ปีโซเฮโคกล่าว ด้านอัลเอติฮัดก็ยื่นข้อเสนอด้วยวาจาเข้ามาที่ 150 ล้านปอนด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วแต่ถูกตอบปฏิเสธกลับไปพวกเขามีเกมใหญ่เมื่อวันศุกร์และเป็นฝ่ายปราชัยหลังเกมดังกล่าวพวกเขาก็มีการหารือกันในช่วงสุดสัปดาห์ว่าพวกเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป จากข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือพวกเขาต้องการยื่นข้อเสนอให้กับโมซาลาห์อีกครั้งก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุโปรลีกในวันพฤหัสบดีนี้ผู้บริหารระดับสูงของอัลเอติฮัดได้บอกเองว่ามันคุ้มค่าที่จะลองอีกครั้งเพื่อคว้าตัวเขาให้ได้ แต่ที่ปรึกษาของพวกเขาก็พยายามจะบอกว่าเราควรให้ความเคารพกับลิเวอร์พูลเพราะพวกเขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการขายนักเตะทีมที่ปรึกษาเลยอยากให้พวกเขารอลองใหม่ในช่วงซัมเมอร์หน้า อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็คืออัลอิติฮัดจะแหกกฎไม่ได้พวกเขาจะแค่ยื่นข้อเสนอและโทรหาลิเวอร์พูลไม่ได้พวกเขาต้องได้รับการอนุญาตจากลีกก่อนเพื่อที่จะทำเช่นนั้นด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ